มาตายแล้วเหรอโอเคมา ปันหนึ่งทีนะโอเคยังไม่ตาย
お前はもう死んでいる。何？
เนาะ นี่ไงปลาใส่ด้วงร่างสองปันนี่เธอน่ะรู้หรือเปล่าว่าวันพันทีวีเนี่ยมีคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจอยู่คนหนึ่งเลยนะ อ่าไม่อยากรู้อ่ะ ไหน อยากรู้เลยเธอนะโอเคอยากรู้ก็ได้อ่ะไหนคนไหนบอกมาสิคู่ต่อสู้น่าจับตาคนนั้นก็คือ ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะเพื่อการดูที่ชัดกว่าเดิมร้อยเท่าไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมนี่เลยไงล่ะชื่ออ่านยากปะทะขาเขตนะอืมไอชื่ออ่านยากว่าผมอ่านไม่เป็นไงล่ะเดี๋ยวนี้ A G I S S K แล้วชื่อว่าอยากจีตัวหนึ่งนะคู่ต่อสู้คนนี้เนี่ยจะมีปู่บอมมาแล้วก็จะมียุงร่างสองอัศวินขับเคลื่อนโทนิกร่างสองดวงร่างสองแล้วก็โทนิกร่างสองนะอีกคนนึงก็คล้ายๆกันนะแต่ว่ามีเฮฟาเฟมกับฮัสซัมขีซังมาเนาะโอเค
Okay.
มาการเล่นเลยด้วยกันนะไปผมก็จะทำการชมฝ่ายสีแดงนะ อ่าฮะเป็นการนับตัวละครด้วยนะ ฮะปู่บอมล่วงร่างสอง พาไปหันมาหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาหนึ่งปู่บอมล่วงร่างสองจากกองเหล็กร่างสองนะคนนี้ก็เหมือนกันเลยโอเค
Okay.
ก็จะมีฮัสมาขีซังร่างสองอัศวินขับเคลื่อนแล้วก็เฮลไฟเฟรมเนาะคนนี้ก็จะมีอัศวินขับเคลื่อนยุงร่างสองสลิงร่างสองโอเคปะ
Okay.
อ่าทีมเอานี้เลยด้วยกันนะเอากองเหล็กมาข้างหลังนี่นะคิดดีเยอะเหรอมันเป็นแทงไม่ใช่เลย ถ้าไม่ทันผมจะหยุดนะทุกคน <laughs> คือมันเร็วมากนะ speed คือปรับได้โทนี่ร่างสองใส่กระบอกร่างสองนะหนึ่งทีนะติดโล่แล้วก็ยุงไล่ตีหนึ่งทีนะ นี่ไงล่ะหนึ่งทีสองหมื่นเก้า damage นะที่ล่วงไล่ตีเนาะ ปั้นหนึ่งทีเป็นไงแปด <laughs> แต่พัน damage ยุงไล่ตีโอ้โหเราอีกทางจะตายแล้วน่ะ เฮ้ยยุงนายน่ะไม่ใช่นายสิยุงเธอน่ะใจเย็นๆหน่อยก็ได้นะเราต้องมานั่งจิบชาคุยกันนะ มาครับวันแล้วสองออกลงแล้ว นี่ไงฟันหนึ่งทีใส่อสุกับเพื่อนนะใส่ฮาซับกิซังโอเคตายเรียบร้อย <laughs> ยุงร่างสองไล่ตีหนึ่งทีนะโอเคมาฮาซับกิซัง ตายเรียบร้อยนั้นด้วงก็อันตีคือไปนั่นแหละโอเคเก้าหมื่น damage นะ ไล่ตีคืนมาเนาะข้อหาไล่ตีคืนโอเคไล่ตีคืนแล้วเนี่ย นี่ไงวอลเล็ตปัดใส่ยุงร่างสองนะไอ้ก็มียังไม่ตายก็ใส่ปู่บอมมันก็ยุงเนาะด้วงไล่ตีหนึ่งที นี่ไงโหแรงเกิน คือเอาจริงนะคือถ้าด้วงเปิดก่อนเนี่ยคือมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะคือด้วงมันโกงมาก ไอ้เปิดก่อนเนี่ยถือว่าชนะได้เลยเนี่ยนี่ไง speed ตัวคือสำคัญมากเฮลเฟเตะหนึ่งทีนะ <laughs> ให้ยุงไล่ตีนี่อัศวินขับเคลื่อนนะโอเค โดนไล่ตีคือไป ป้าหนึ่งทีนะยุงล่างสองนี่แน่นอนเรียบร้อยนะผมว่าเรียบร้อย <laughs> โอเคบอลตีมาเนาะก็สวยกับเพื่อนเอาซิเวอร์โอเคปั่นหนึ่งทีไม่เข้านะ แล้วหาฟอร์ซิเวอร์คืนไป น้ำบีเข้าไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ลูกไฟไม่ใช่เหรอโอเคมาเปลี่ยนเป็นดาบละ จึงทั้งสองเปิดก่อนเนาะโอเคใส่ไฟเฟรมนี่ล่ะโอเคแล้วก็ล่วง ไล่ตีคืนไปใส่อะไรกับเพื่อนนะ โอเคถือว่าใช้ได้แล้วก็กระบอลเหล็กปันมา นี่โล่หนาจริงนะเนี่ยโล่หนามากโอเคผมว่าไม่หนาละ แค่ไล่ตีหนึ่งทีนะ ป้าหนึ่งทีโอเคไล่ตีคือมาจากด้วงนะแล้วก็กระบอลเหล็กโชว์ขึ้นมาก็ปั่นหนึ่งที ปั่นนี้รอบไม่ไม่ปั่นแล้วโอเคปั่นอันติเนาะโอเคเนาะไล่ตีโอเคสองตัว นี่ไงอายุล่ามาเนาะก็นี่ไงเฮเฟรมปาดหนึ่งทีโอเค ปวกตีธรรมดาโอเคแล้วก็อัศวินเคลื่อนฮาฟอร์ซิเวอร์ นี่ไงแรงกว่าเดิมไงสี่หมื่นเก้า damage นะเพราะว่าเป็นดาบเนาะมา รอบที่สามสนิทรอบสองใส่ใครเออผมว่าดูก็รู้นะว่าใครชนะเนี่ยอาจจะแต่ว่าไม่ใช่อย่างที่คนคิดนะจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะอย่าเพิ่งแบบว่าปิดคลิปล่ะเพราะว่าดวงที่เปิดก่อนเนี่ย พี่เกมหน้าตลอดนะเฮ้ยผมบอกเลย โอเคมา ปั่นหนึ่งทีเนาะเสร็จด้วงหน้าสองนะก็คือมาไล่ตีมาปั้นหนึ่งทีนะหนึ่งหมื่นสี่ damage เนาะนี่ไงเฮบาเฟม นี่ไงตีธรรมดาไป โอเคมาฮาฟอร์ซิเวอร์ป่าหนึ่งทีนะแปดหมื่นห้า damage โอเค โอเคมาเปิดมาอีกรอบหนึ่งด้วง ulti มันก่อนเลยนะนี่ไงแล้วก็กระบองเลย ปั่นหนึ่งทีสามหมื่นห้า damage เรียบร้อยตายหนึ่งตัวนะก็ปั่นอีกทีหนึ่งแล้วก็ปั่น นี่ไงนี่แน่โอเค ไล่ตีหนึ่งทีมันจะด้วงนะนี่ล่ะเก้าหมื่นเจ็ด damage <laughs> ตายแล้วล่ะ โอเคมาตายแล้วล่ะโอเคมา ปั่นหนึ่งทีนะ
お前はもう死んでいる。何？
นะโอเคยังไม่ตายเนาะ นี่ไงปลาใส่ด้วงล่างสองปั่นอีกทีหนึ่งโอเค มายื้อแล้วทุกคนยื้อแล้วยื้อแล้วโอเคมาชุบไปชุบมาเนาะ <laughs> ชุบไปชุบมาโอเคเรียบร้อยตาย <laughs> โอเคแล้วทุกคนเป็นไงยังไม่ไม่ใช่อย่างที่คนคิดจริงด้วยเป็นไงชนะเฉยเลยนะถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจนะที่แม่สายฟ้าบอกมาเนาะ โอเคก็ถือว่าใช้ได้ ดูดิการชมตั้งแปดร้อยกว่าคนเนี่ย อืมประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปอ่ะคือผมอัดได้แค่ห้านาทีอ่ะหกนาทีคือไม่ไหวจริงนะ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม แม่นายน่ะ ทาวายาดะเจ็ดสามสามถือว่าเป็นการชมที่ดีเลยนะ อืมครั้งต่อไปเป็นการชมอะไรก็รอดูได้นะโอเคไปละไป ก็สวัสดีครับผม
界消えて。